ตลาดบางกะปิช่วงเปลี่ยนเวรกันเขาสับ เปลี่ยนกะเวลาสลับกันขาย ขายทั้งวันอาจจะหลายกะสองกะสามกะก็ไม่ทราบ พื้นที่มีความสำคัญ สักพักก็จะเต็มไปหมดตรงนี้ผักผลไม้เต็ม3-4 ทุ่มก็ลงของกัน ตอนนี้ในระหว่างเปลี่ยนเวร ทุเรียน คนจีนชอบมายืนชิมกัน สะพานกำลังก่อสร้างนะ แยกสามแยกบางกะปิ
จะเอาแป้งทำขนมเนี่ยไม่มี ที่บอกกันนะ
เริ่มลงผักกันแล้ว ผักจากทั่วประเทศผักผลไม้ ราคาไม่แพง โย